กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในการพัฒนาวิชาการและการบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยส่งเสริมและพัฒนาการวิจัยการจัดระบบความรู้พัฒนาแหล่งผลิตและผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุ้มครองอนุรักษ์และเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์พื้นบ้านไทยพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานการบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อนำไปใช้ในระบบบริการสาธารณสุขอย่างมีคุณภาพปลอดภัยและเป็นทางเลือกให้แก่ประชาชนในการดูแลสุขภาพ
โดยมีเป้าหมายการขับเคลื่อนผลงานที่สำคัญในปี 2563 ถึง 2565 คือ ประชาชนมีความเชื่อมั่นด้านบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก 2. การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเข้าสู่ระบบบริการสุขภาพของรัฐ 3. การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรสร้างมูลค่าเพิ่มเสริมสร้างเศรษฐกิจของชุมชนและประเทศชาติ
โดยกรมได้ดำเนินการอนุรักษ์คุ้มครองส่งเสริมภูมิปัญญาด้านการแพทย์แผนไทยโดยประกาศกำหนดให้ตำราการแพทย์แผนไทยและตำรับยาแผนไทยเพื่อการคุ้มครองให้เป็นตำราการแพทย์แผนไทยของชาติและตำรับยาแผนไทยของชาติ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนงานวิจัยพัฒนาต่อยอดในอุตสาหกรรมยาแผนไทย นอกจากนี้กรมได้ผลักดันให้ยาสมุนไพรไทยบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติทั้งยาเดี่ยวและยาตำรับ
เพื่อใช้ในระบบบริการสุขภาพ
ในการดูแลรักษาประชาชน
โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานเป็นโรงพยาบาลต้นแบบของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่ให้บริการด้านการรักษาโรคการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการฟื้นฟูสภาพและพัฒนางานวิจัยให้การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้ได้รับการยอมรับในระดับสากลนอกจากนี้ในส่วนภูมิภาคกรมได้ผลักดันและสนับสนุนให้โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศ ให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในรูปแบบของโรงพยาบาลนำร่องการแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลต้นแบบการแพทย์แผนไทยและคลินิกการแพทย์แผนไทยเพื่อให้ประชาชนภูมิภาคได้รับการบริการที่มีคุณภาพมาตรฐานเช่นเดียวกัน
กัญชาทางการแพทย์แผนไทยเป็นนโยบายหนึ่งที่กรมได้นำองค์ความรู้ทางภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้าน มาใช้เป็นตำรับยาที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมเพื่อใช้ในการดูแลรักษาประชาชนตามหลักคัดกรองของแพทย์แผนไทยและสหวิชาชีพที่ได้มาตรฐานโดยมีการจัดตั้งคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทยครอบคลุมทุกเขตสุขภาพเพื่อให้การดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชน
นอกจากนี้ในนโยบายด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของรัฐบาล กรมมุ่งเน้นพัฒนาสมุนไพรไทย เพื่อช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยบูรณาการทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชน ในการพัฒนาสมุนไพรไทย ตั้งแต่การปลูก การผลิต การแปรรูป และการตลาด ให้สมุนไพรไทยมีคุณภาพมาตรฐาน ประชาชนรู้จักเชื่อมั่น ชอบใช้ และพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพร ให้สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชน และสร้างความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศไทย
ด้วยภาระหน้าที่สำคัญในการทำให้ประชาชนคนไทย มีสุขภาพที่ดี และประเทศชาติมีความก้าวหน้า พวกเราจะมุ่งมั่นทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของบุคลากรทุกคนในทุกระดับ เพื่อให้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นองค์กรหลัก เพื่อการพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพ และส่งเสริมเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนตลอดไป